น้องสุดสวยแต่งตัวใหญ่เลยนะคะ โอ้โห จะนอนแล้วยังต้องแต่งตัวก่อนนอนด้วย รู้จักแต่งตัวให้สวยๆ ดูสิ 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 น้องสุดสวย โอ้โห แต่งตัวสวยมากเลย ทำความสะอาดร่างกาย ขยันนะเนี่ย ขยันทำความสะอาดนะเนี่ย ดูสิ ดูสิ เลียขน น่ารักจังเลย น้องสุดสวยเลียขนใหญ่เลย แต่งตัว ทำความสะอาด โอ้โห เลียใหญ่ เลียใหญ่ <laughs> เอ้ย เลียใหญ่เลย แต่งตัวใหญ่เลย ดูสิ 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 โอ้โห น่า แน่แน่ โอ้โห ขยันแต่งตัวสมชื่อน้องสุดสวยเลยนะคะ น้องสุดสวยชอบแต่งตัว รักสวยรักงาม ดูสิ ดูสิ โอ้โห โอ้โห รักสวยรักงาม เพลินเลย แต่งตัวเพลินเลย ดูสิคะ ดูสิคะ โอ้โห ดูสิคะ ดูสิ น้องสวยๆแล้วนะคะ สวยแล้วนะคะ